อ่ะสวัสดีครับมาต่อคลิปที่ สอง นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะทำตัว set module นะครับ ซึ่งดึงข้อมูลการ config เนี่ยมาจาก database นะครับ เรามีตารางที่เก็บ ที่เก็บ module นะครับไปแล้วนะครับอพอเรามีตารางแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีโมเดลนะครับ เราก็ต้องไปสร้างโมเดลกันก่อนนะครับ ก็มาที่ G generator เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาสร้างโมเดล generator นะครับ กด start นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตารางของเราไปนะครับ แล้วก็โมเดล class เนี่ยให้ชื่อว่าอ่ะ module เฉยๆนะครับ ไม่มี s นะครับ อ่าแล้วก็ namespace เนี่ยครับ namespace เนี่ยก็ให้ชื่อเอ่อ alias ของเรานะครับ alias ของผมชื่อ my mis นะครับ อ่าจากนั้นก็ติ๊กที่ label ด้วยนะครับ ติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แต่ผมติ๊กไว้แล้วกันนะครับ กด preview นะครับ มันก็จะบอกว่าจะเดี๋ยวจะไปสร้างให้ที่ไหนนะครับ กด generate ได้เลย นะครับ แล้วมันก็จะมาสร้าง โมเดลให้เรานะครับ ภายใต้ yii ทู MIS ของเรานะครับ อ่า นี่ไงนะครับ มี module ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ use module นี้เข้ามาใน อ่า ไม่ใช่สิ use model นี้เข้ามาใน module หลักของเรานะครับ อ่า นะครับ use เข้ามา use ชื่อ namespace นะครับ my mis slash นะครับ model แล้วก็ slash ชื่ออะไรนะ module นะครับ โอเค นะครับ จากนั้นสร้าง property ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ไว้เก็บตัว active module นะครับ เนื่องจากว่าเราออกแบบไว้ว่า module เนี่ยสามารถ active และไม่ active ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ set module ที่มีค่า active เท่านั้นนะครับ ที่จะให้ทำงานได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสร้าง property ขึ้นมาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ public string active module นะครับ มี s ด้วยนะฮะเพราะว่า module มีหลายตัวนะครับ จากนั้นนะครับสร้าง method ในการ เรียก module มาจาก database นะครับ สร้าง method เพิ่มขึ้นมานะครับ public function นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า active module ครับ อ่าจากนั้นนะครับ บอกว่าเอ่อ this active module นะครับ เป็น property นะครับ เท่ากับ module ไฟล์นะครับ where ไฟล์ where นะครับ where เอ่อ status นะครับ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ all อ่า โอเค มันโหลดเข้ามาใน property ตัวนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว modules นะครับ เท่ากับอ่า array เปล่าๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็วน loop ค่าที่ได้จากการไฟล์นะครับ มาเข้าไปในตัวแปร module นะครับใช้ for each เลยนะครับ for each เอ่อ this นะครับ active module นะครับ as as ชื่อ key ของมันนะครับอ่าเป็น name แล้วกัน name แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ module อ่านะครับ จากนั้นนะครับเเราประกาศตัวแปรว่าไอตัวแปร module เนี่ยนะครับ module เนี่ยค่า key ของมันนะครับ key ของมันเราก็เอาจะมาจาก key นู่นแหละ มาจาก key ที่จากการวน loop นะครับ key ของเราก็คือ name นะครับ แล้วก็ class นะครับ เท่ากับ module class นะครับ จริงๆการ set module มันต้องการแค่ว่า class มันอยู่ไหนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเราที่ต้องมี field อื่นๆเยอะแยะเนี่ย เพื่อที่จะให้มันมีความสามารถเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอ่านะต่อมานะครับเเนื่องจากว่าเรามี setting ด้วยเนี่ยเราใส่ค่า module เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับอบอกว่าถ้า is array นะครับ is array ของ module setting อ่า setting จะได้ใช้งานตรงนี้แหละนะครับ module setting นะครับ ถ้ามันเป็น array เมื่อไหร่นะครับ ก็ให้มัน module นะครับ module name นี่แหละเหมือนเดิม key เดิมนะครับ แล้วก็ setting นะครับ setting เท่ากับ module เฉยๆ ไม่มี s นะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นอ, ออกมานอก loop for each นะครับ แล้วก็สั่งให้มัน return uh, return module s อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับในฟังก์ชัน active module นะครับ เดี๋ยวมันจะ return array กลับไปนะครับ แล้วก็เราเอาค่าที่มัน return เนี่ยไป set module นะครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาที่ฟังก์ชัน init นะครับกลับมาที่ฟังก์ชัน init นะฮะ แล้วก็เราใช้คำสั่ง this นะครับอ่าอันนี้เป็นของเป็นคำสั่งของ Yii ละนะครับ set module นะครับ set module แล้วก็ค่าพารามิเตอร์นะครับ ก็คืออ่า method นี้แหละนะครับ this active module นะครับ แต่ว่าเป็น method นะครับ ไม่ใช่เป็น property นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ โค้ดแค่สั้นๆ เราก็โหลด module เข้าไปได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไป run ดูกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า แต่มันคงไม่ขึ้นอะไรก่อนหรอก เพราะว่าใน database ของเราไม่มีอะไรเลยนะครับเอ่อนะครับ เดี๋ยวลอง run ดูก่อนว่ามี error อะไรไหมโอเค ไม่น่าจะมี error อะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเพิ่ม module เข้าไปสักหนึ่ง module นะครับอ่าผมลองเพิ่มเอ่อ insert นะครับ insert เข้าไป ไอ ดี เป็นว่างเปล่านะครับ name name เป็นอะไรดี article แล้วกันนะครับอ่า article class นะครับ ผมจะเก็บ module ย่อยไว้เนี่ย ไว้ในเมนู module หลักนะครับ เพราะฉะนั้นผมใส่ namespace ของมันนะครับอ่า namespace นะครับ ก็คือผมจะเก็บไว้ในอ่า ยี ทู เอ็ม ไอ เอส นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นผมใส่ namespace ว่า my mis นะครับอ่าแล้วก็ให้เก็บไว้ที่ modules folder module นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีหรอกอ่าผมใส่ไปอ่าให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ module แล้วก็ชื่อว่า article นะครับ แล้วก็ชื่อ module นะครับ ชื่อไฟล์ของ module ก็คือผมตั้งชื่อว่า article module นะครับ อ่า title นะครับ ก็คือชื่อที่แสดงก็อาจจะเป็น อ่า article ก็ได้นะครับ แล้วก็ไอคอนอ่าผมปล่อยว่างไว้ก่อน setting ผมก็ปล่อยว่างไว้ก่อนนะครับ status ให้ active นะครับ order ก็เป็นอันที่หนึ่งนะครับ กด go อ่าเราก็จะมีข้อมูลนะครับตามนี้แล้วนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวผมลองรันดูนะครับ เวลารันเนี่ยเราก็ slash r เท่ากับ module หลักนะครับ แล้วก็ slash module ที่เราสร้างขึ้น แล้วก็ add ลงใน database เมื่อกี้นะครับ ชื่อว่า article นะครับ เอามาจาก name นะครับ ชื่อ module ก็คือ name นะครับ เอามาจาก name นะครับ กด enter ปั๊บมันบอกว่าอ่าไม่เจอนะ เพราะว่าเรายังไม่มี module นี้จริง ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างอ่า module article นะนะครับ สร้าง module article นะครับ module class เนี่ยก็ my mis นะครับอ่าเราสร้างไว้ในไหน สร้างไว้ใน module นะครับ แล้วก็ชื่อว่า article แล้วก็เอ่อ article อ่า module นะครับ ก็คืออันนี้แหละจะ copy จากตรงนี้มาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นชื่อตรงนี้กับชื่อตรงนี้นะครับ มันอ้างอิงถึงกันนะครับ module ชื่อ article นะ กด preview นะครับ แล้วก็กด generate นะครับอ่าเห็นไหมครับ มันขึ้นค่า config ให้เรามาตรงนี้นะ แต่เรามีอยู่ที่ database แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารันรันดูนะครับว่าอ่ะรันได้หรือยังนะครับ กด refresh อีกทีหนึ่งนะครับอ๋อยังไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราลองอ่า get module มาดูนะครับว่าค่า array มายังไงนะครับ ผมสั่ง print r ดูก่อนนะฮะ print r this นะครับ get module นะครับ get module อ่ะเดี๋ยวผมลองไปรันดูหน่อยสินะครับดู source code หน่อยอ่ะเดี๋ยวกลับกลับไปหน้านี้ก่อนนะครับอ่า refresh ดูหน่อยนะครับอ๋อ ตรงนี้มันเป็นศูนย์อยู่นะครับ เรายังไม่ได้ set name นะครับอ่าเดี๋ยวเราลอง set name ให้มันก่อนนะครับอ่ามีชื่อแล้วเราก็ต้องมีคลาสมันด้วยนะครับอ่าในตรงนี้นะครับอ่าผมเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ module นะครับ อืม ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมสร้าง method อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า public นะครับ อ่า function นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า find all นะครับ active โอเค นะครับ แล้วก็ผมเอ่อ result เท่ากับอ่าเป็น array เปล่าๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ for each อ่าเอ่อ self ไม่ใช่สิเอ่ออ่าเอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับอ่าแล้วก็ as module ไปเลยนะครับโอเคอ่ะมีดอลลาร์ด้วยนะครับอ่าต่อมานะครับอ่าผมให้ตัวแปร result result นะครับ แล้วก็เอ่อ module name นะครับอืม module name เนี่ย เท่ากับเอ่อ object ให้เป็น object นะครับ attribute อ่า attribute นะครับ แล้วก็ผมก็ให้มันอ่า return result กลับไปอ่าได้แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น this file act อ่า file all active นะครับ โอเค ทีนี้ผมตัดบรรทัดนี้ออกไปนะครับอ่ะเดี๋ยวลองรันดูใหม่นะครับอ่าไหนลองดูซินะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้รูปแบบของ array ที่ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้มันก็โหลด module ได้แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับอ่ะไปรันดูอีกทีนึงนะครับอ่ะหายไปแล้วนะ นะครับหน้านี้ก็ไม่มี error นะครับ แล้วก็เรามา slash module ย่อยกันนะครับ ชื่อ article นะเมื่อกี้ อ่า ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เอ อืม อ๋อ article ผิดอยู่นะครับ เขียนผิดแค่นั้นเอง นะครับ โอเค R A อ่า นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ เราสร้าง module นะครับ ซ้อนใน module ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมลองสร้างอีก module หนึ่งดูนะครับ อ่า สร้าง module เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง module นะครับ อ่า สร้างที่เดิมเลยนะครับ อ่า เป็น article เป็นอะไรดี เป็น อ่า news แล้วกันนะครับ news module อ่า นะครับ กด preview นะครับ เอ่อ นะ เดี๋ยวนะ article อ๋อ ตรงนี้นะครับเป็น news อ่า ตรงนี้เป็น news ด้วยนะครับ อ่า เนื่องจากว่าเป็นอีก module หนึ่งนะครับ อ่า กด preview อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ ทีนี้มันจะสร้างใน module news แล้วก็ news module นะครับ กด generate บ้างนะครับ เอ่อ บอกว่าไงเนี่ย อ่ะ generate อีกทีนึงนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ผม copy อันนี้เลยนะครับ copy อ่า คราวนี้มาแทรกเข้าไปนะครับ อ่า เป็นอีกอันหนึงนะครับ เอาใส่คลาสก่อนนะครับ แล้วก็นี่เป็น news นะครับ title ก็เป็น news นะครับ ไอคอนว่างว่างว่างนะครับ status เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ order num เป็นสองนะครับ กด go อ่า นะครับ คราวนี้ อ่ะ เรามาลองรัน module news ดูนะครับ อ่า นะครับ ก็เข้า module news ได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมอยากจะปิด news นะครับ ผมก็แค่มาปรับค่า active เนี่ย status เนี่ยครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ อ่ะ ทีนี้ลองกด refresh ดูนะครับ ค่า เห็นไหมฮะ ก็ module news ก็จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ครับ ปรับค่าเป็นหนึ่ง โอเค run ดู อ่านะครับ ก็ทำงานได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาสร้างตัวแอปพลิเคชันที่คอยจัดการ module นะครับคอยจัดการ database ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสร้างได้เลยนะครับที่ ใน controller ของ module หลักนะครับ อ่าเนี่ยฮะใน controller ของ module หลักก็สามารถจัดการได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ยาวมากแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ